สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้ก็ค่อนข้างสำคัญเพราะว่ามีลูกศิษย์นะโทรมาปรึกษาเลยแหละประมาณว่าคุมเด็กไม่อยู่นะครับคุมลูกน้องทีมขายทำงานไม่ได้ดั่งใจ สั่งแล้วไม่ทำครับไม่อัปเดตพวก sales report หรือ CRM อย่างเงี้ยแล้วก็รวมไปถึงหลุดงานครับไม่ได้ตามงานทำดีลใหญ่หลุดก็มีนะจากความบกพร่องแล้วก็ไม่ละเอียดเนี่ยทั้งๆที่ตัวของเจ้าของบริษัทเลยนะครับลูกศิษย์ผมท่านนี้เขาก็ให้ความกันเองนะแล้วก็กำชับเป็นอย่างดีว่าควรจะทำอะไรบ้างนะครับถือว่าเป็นประเด็นใหญ่นะแล้วก็มันน่าสงสัยไงว่าทำไม ทำไมเราก็คือเป็นเจ้านายที่ใจกว้างนะแล้วไม่ใช่สายเขาเรียกว่าสายเข้มงวดด้วยนะครับเป็นสายแบบ ไอ ที ทำงานสไตล์ Gen Y Gen Z ค่อนข้างให้อิสระสูงพอสมควรนะครับแต่ลูกน้องไม่ได้ให้ใจประมาณเนี้ยไม่ได้แบบทำงานอย่างที่ทางเจ้าของท่านนี้คาดหวังนะครับก็เลยอยากจะตีแผ่แล้วก็เป็นที่มาของคอนเทนต์นี้ด้วยว่าถึงเวลาเหมือนกันนะที่ทางระดับผู้บริหารหรือเจ้าของเนี่ย ควรจะจ้างนะครับผู้จัดการฝ่ายขายที่มาจากคนนอกนะครับมาจากนอกบริษัท มากกว่าการดันคนเก่าขึ้นมาด้วยซ้ำนะมันก็จะมีนัยยะบางอย่างแฝงอยู่แล้วก็ผมเดี๋ยวผมจะเลือกแล้วผมจะบอกด้วยว่าควรจะจ้างสไตล์ไหนครับถึงจะตรงสเปคกันนะครับอันดับแรกครับอย่างนี้เลยคือคุณต้องเข้าใจว่า ระดับเจ้าของนะความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มันอาจจะมีเรื่องของความผูกพันนะครับโดยเฉพาะเจ้าของที่ทำบริษัทมาแล้วนะครับไม่ได้เป็นสายเขาเรียกว่าสายเซลล์กับ management มาก่อน ส่วนใหญ่ถ้าคุณเป็นสาย specialist เช่นคุณเป็นวิศวกรคุณเป็น ไอ ที คุณเป็นแบบโปรแกรมเมอร์มาก่อนอย่างเงี้ยคุณเป็นช่างฝีมือมาก่อนเนี่ยคุณสร้างบริษัทด้วยตัวฝีมือแล้วก็สินค้าถูกไหมทีนี้แน่นอนครับคุณไม่ได้มีประสบการณ์ในการที่จะไปเคี่ยวเข็นเรื่อง เค พี ไอ กับทีมเซลล์อยู่แล้วแหละไอ้ส่วนนี้เลยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องหลักเลยนะครับที่ควรจะพิจารณาคนนอกเข้ามานะครับอันนี้ที่ผมจะบอกว่าเรื่องแรกคือตัวตนของคุณนี่เองนะครับคุณก็ยอมรับเนี่ยแหละว่าคุณไม่ได้มาจากฝั่ง management นะครับหรือว่าประสบการณ์ด้านการบริหารทีมขายนะหรือเคยไปเป็นลูกจ้างบริษัทโดยเฉพาะบริษัทใหญ่นะครับที่คุณจะต้องได้อำนาจแล้วก็คำสั่งมาจากนายบนหัวอีกทีนึงอะไป ฟอร์สลูกน้องอย่างเงี้ยอันนี้ผมพูดเลยว่าคนที่อยู่บริษัทใหญ่แล้วขึ้นระดับผู้จัดการได้อะจะมีความเคี่ยวในเรื่องนี้พอสมควรนะครับเนี่ยแหละความแตกต่างอันดับแรกนะครับอย่างที่สองครับก็คือนิสัยใจคอด้วยนะครับด้วยความเป็นตัวตนเราด้วยความเป็น นักบริหารหรือเจ้าของเนี่ยเราไม่ได้มีความเด็ดขาดแบบว่าจะต้องเคี่ยวเข็นลูกน้องด้วยความเป็นนิสัยเราเนี่ยแหละนะคือนิสัยเราอาจจะเป็นคนง่ายๆกันเองอย่างเงี้ยเป็นคนใจดีนะครับถ้าเกิดคุณอยู่ในหมวดใจดีอย่างเงี้ยคุณมีแนวโน้มมากเลยครับที่ลูกน้องมันจะไม่ค่อยฟังคุณเท่าไหร่ใช่ไหมครับแล้วพอทำบริษัทกันมาเรื่อยๆเนี่ย เริ่มสั่งอะไรได้ไม่เต็มปากนะครับเขาเรียกว่าอาการน้ำท่วมปากละกันของคนเป็นเจ้าของหรือว่าเป็น ผู้บริหารบริษัทเนี่ยแหละครับนะหรือกระทั่งทายาทด้วยทายาทธุรกิจหลายๆคนเนี่ยไม่ได้ผ่านงานที่ต้องเคี่ยวกรำเรื่อง เค พี ไอ เรื่องออกคำสั่งขั้นเด็ดขาดขนาดนั้นถูกไหมคุณไปเรียนจบมาหรือคุณเคยไปเป็นลูกน้องคนอื่นได้ซ้ำอย่างเงี้ยก่อนที่คุณจะออกมาบริหารบริษัทพ่อแม่คุณเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณไม่ได้มีนิสัยที่ ควรจะเด็ดขาดนะคำนี้เขาเรียกว่าพระเดชนะครับอ่ะถ้าจะให้ผมพูดชาวบ้านก็คือ ฝึกเรื่องพระเดชและบารมีนะครับการออกคำสั่งสไตล์นักเลงอย่างเงี้ยคุณลองไปดูนักเลงดิทำไมหัวโจกจิโก้ว่าคุมลูกน้องได้นะครับเพราะพวกนี้ก็โชคโชนใช่ไหมล่ะเคยผ่านแบบงานลำบากเคยไปเป็นลูกน้องคนอื่นเคยถูกออกคำสั่งขั้นเด็ดขาดมาเห็นไหมมันก็ต้องมาจากประสบการณ์นะ แล้วก็เราก็ยอมรับเนี่ยแหละครับผมไม่ได้บอกว่าโหผมจะต้องเปลี่ยนตัวเองเราจะต้องเป็นคนเด็ดขาดเป็นคนเผด็จการเป็นคนที่สั่งลูกน้องจากที่หน้ามือเป็นหลังมือมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นลูกน้องมันจะว่าคุณไม่สบายอ่ะมันจะว่าคุณอาการหนักมันจะว่าคุณแบบมีไม่สบายหรือเปล่าต้องไปเช็คประสาทแล้วนะครับไม่จำเป็นนะผมก็เลยจะบอกว่าไอ้สองเหตุผลที่ผมพูดเมื่อกี้ คือสาเหตุสำคัญ นะทีนี้สาเหตุรองๆดีกว่านะอย่างที่สามก็คือเรื่องของ เค พี ไอ เนี่ยแหละ คือจริงๆเจ้าของบริษัทหลายคนน่ะเขาวาง เค พี ไอ หรือว่าการให้นักขายต้องทำอะไรบ้างใส่ข้อมูล CRM หรือทำ Sales Report อย่างเงี้ยก็บอกเลยว่าตามตำราครับนะคือไม่ได้มีอะไรผิดพลาดหรอกโดยเฉพาะลูกศิษย์ผมท่านนี้ คือมี CRM พร้อมใช้นะครับมีเรื่องของฟอร์มอะไรให้กรอกอะไรเงี้ยคือแทบจะอำนวยความสะดวกครบหมดแต่เซลล์อ่ะไม่ได้เป็นคนที่แบบ กรอกข้อมูลแล้วก็ไม่ไม่มีวินัยใช้คำนี้คือมันจะต้องมีความเป็นทหารบ้างอย่างบริษัทใหญ่เนี่ยผมเคยอยู่เดลนะอเมริกาบอกว่าทุกวันนะครับผมจะต้องกรอกเรื่อง CRM เท่านี้ผมจะต้องโทรหาลูกค้าวันละกี่สายผมจะต้องแบบมีข้อมูลบันทึกมีอีมงอีเมลอะไรอย่างเงี้ยคือมันแทบจะแบบพลทหารแล้วอะแต่ว่าด้วยความว่า ตัวเจ้าของเนี่ยไม่ได้เซตนะครับให้ตัวลูกน้องทำงานแบบทหารด้วยความเป็นนิสัยหรือว่าเรื่องไลฟ์สไตล์หรืออะไรหลายๆอย่างนะครับมันก็เลยแบบเกิดช่องโหว่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะคือมันขาดคุณครูเนาะผมใช้คำนี้หรือขาดแบบจ่าดีกว่าเออจ่าครูฝึกอ่ะเออแบบทหารเนี่ยมันต้องมีครูฝึกครูฝึกนิสัยเป็นไงโหดโหด นะครับถึงไหนถึงกันนะครับแล้วก็เอาตายนะครับทำไม่ดีก็ลงโทษมึงหมอบมึงอย่างนั้นน่ะ แต่แน่นอนครับมันก็จะมีแรงต้านนะครับจากผู้ที่อยู่ใต้บังคับบัญชานะครับก็จะเกลียดครูฝึกเป็นอย่างมากเนาะอ่าโอเคอย่างที่สี่เนี่ยมันก็คือการทำงานแบบที่ไม่มีเรื่องความเข้มงวดใช้คำนี้ก็อย่างที่บอกครับมันขาดเรื่องคุณครูเนี่ยแหละแล้วตัวเจ้าของเนี่ยก็ไม่ได้แบบโอ้โหต้องเอาเวลามาโฟกัสไม่มีเวลาที่จะมาดูเรื่องทีมเซลล์อย่างเดียวเนี่ยแหละครับมันก็เลยเป็นสาเหตุหลักๆว่าขาดคนเขาเรียก monitor monitor แปลว่าคนที่คอยติดตามผลเนี่ยแหละคนที่คอยที่จะดูอะไรอย่างเงี้ยทีนี้อ่ะสรุปกันไปละตัวผู้บริหารตัวเจ้าของนะนี่คือสาเหตุหลักเลยนะ ต่อมาครับคนในล่ะทำไมถึงยังสรรหาคนที่เหมาะสมเนี่ยมันจะต้องหายังไงก่อนส่วนใหญ่คนในเนี่ยเราก็มักจะดูจากพวก top sales อะไรเงี้ยนะคุณก็ต้องเข้าใจว่า top sales เนี่ยหรือว่านักขายทั่วไปอาวุโสหน่อยเหมือนกันครับเขาไม่ได้ทำงานที่เคยปกครองคนมาเท่าไหร่นะครับนักขายเนี่ยบอกเลยว่าส่วนใหญ่ก็บินเดี่ยวทุกคนแหละทำงานแบบ one man show ตามเป้าหมายที่ตัวเองได้รับตามแม่เขาที่ตัวเองดูแลนะครับดังนั้นไอ้การที่จะต้องมาเจ้ากี้เจ้าการหรือ micro management คำนี้ต้องแบบจุกจิกหน่อยต้องแบบเออเหมือนครูฝึกเนี่ย ต้องมาสอนการขายหรือการทำ CRM ต้องมามอนิเตอร์เนี่ยมันก็ไม่ได้ถนัดเห็นไหมก็เลยมองว่าโอเคถ้าคนในเนี่ย ไม่ได้มีพื้นเพแบบนั้นเนี่ยดันขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสล้มเหลวเพราะว่าไอ้ตัวเจ้าของเนี่ยยังสั่งไม่ได้เลยถูกไหมแล้วลูกน้องคนในด้วยกันอ่ะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานกันมาก่อนเนี่ย จู่ๆกูต้องมาออกคำสั่งกับเพื่อนร่วมงานเก่าเนี่ยมันก็จะแบบเนี้ยแหละขัดหูขัดตาละนะทีเนี้ยก็เลยเป็นสาเหตุแล้วจะบอกคุณแล้วว่าเลือกคนตรงสเปคยังไงนะครับ อันนี้บริษัท ที่จะมีปัญหาเรื่องนี้มักจะเป็น เอส เอ็ม อี ที่กำลังโตนะครับแล้วก็ต้องการเรื่องแบบระบบระเบียบและหรือว่าซื้อระบบซื้อแพลตฟอร์มซื้อ CRM อะไรมาแล้วเนี่ย ผมแนะนำว่านะครับควรดึงคนนอกนะครับควรสรรหาผู้จัดการฝ่ายขายระดับเบื้องต้น มาจากฟังดีๆนะบริษัทใหญ่ก็จะดีนะครับบริษัทที่เป็นมหาชนอย่างเงี้ยบริษัทที่รายได้หลายร้อยล้านหรือพันล้านเนี่ยก็ถือว่าใหญ่แล้วบริษัทที่มีพนักงานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะต้องแบบทำตาม เค พี ไอ อ่ะเนี่ยดูไม่ยากส่วนใหญ่มักจะมาจากพวกข้ามชาติหรือบริษัทมหาชนเนี่ยแหละหรือว่าเป็นเขาเรียกเป็นเต้ยนะเป็นเต้ยในวงการเป็นใหญ่นะครับแล้วก็พวกเนี้ยจะเป็นกลุ่มที่ผ่านงานออกคำสั่งหรือว่ามีประสบการณ์อยู่แล้วในการแบบดู เค พี ไอ นะครับและด้วย culture เนาะโดยเฉพาะบริษัทที่แบบโบราณโบราณหน่อยครับบริษัทที่ค่อนข้างมีอายุยาวนานเนี่ยเขาจะค่อนข้างซีเรียสอยู่แล้วครับเรื่องการตรวจ เค พี ไอ นะเรื่องการกรอก report เรื่องของการแบบส่ง CRM Input Data ติดตามงานอะไรพวกนี้ แล้วที่สำคัญนะครับคนนอกเนี่ยคุณจะต้องสัมภาษณ์แล้วบอกไปเลยว่าคนที่มา จากภายนอกที่คุณสรรหามาแล้วเนี่ยจะมีอำนาจนะครับเด็ดขาดพอที่จะลงโทษได้ด้วยซ้ำหรือว่าประเมินนะคือคุณจะให้ คนนอกมาเป็นฟังดีๆนะครับไม้กันหมานะครับเออมันก็คือเหมือนการตบเซลล์ให้แบบเข้าสู่ระบบเนี่ยทีนี้เซลล์อ่ะจะได้เข้าใจซะดีเนาะบางทีเซลล์ที่อยู่บริษัท เอส เอ็ม อี แบบครอบครัวมาก่อนเนี่ยจู่ๆบริษัทคือรวยขึ้นรวยขึ้นเนี่ยดึงคนนอกมาเนี่ยคุณก็จะได้รับทราบแล้วว่าเฮ้ยคนนอกทำไมแบบเหมือนที่คุณชอบล้ออ่ะเอาแมลงสาบมาคุมกูทำไมวะเอาควายมาวันๆแม่งสั่งแต่งานสั่งระบบจุกจิกจุกจิกอะไรเงี้ยก็นี่แหละครับก็เพื่อตบให้พวกคุณอ่ะเข้ามาอยู่ในระบบนี่แหละแล้วก็กรอกข้อมูลให้มัน มันก็เข้าใจแหละเซลล์อ่ะไม่ได้มีธรรมชาติในการทำงานจุกจิกอยู่แล้วแหละนะครับอิสระเสรีของการทำงานมันก็จะถูกระบบมาควบคุมนะครับแล้วก็มีคนนอกเนี่ยคอยมาเป็นคุณครูหรือว่าไม้กันหมาแทนเจ้าของนะครับส่วนตัวเจ้าของเนี่ยคุณก็จะได้ออกคำสั่งผ่านผู้จัดการท่านเนี้ยคุณก็จะต้องสัมภาษณ์ให้เขาเนี่ยเข้าใจเรื่องแรงเสียดทานนะครับถึงบอกว่าบริษัทใหญ่อะมันจะมีไอ้เรื่องแบบนี้ซึ่งเขาเนี่ยจะค่อนข้างโอเคในการรับงานนี้อยู่แล้วได้อำนาจประเมินคนนะครับคอยดูแลคอยดู pipeline คอยไปช่วยขายคอยไปช่วยเซลล์อะไรอย่างเงี้ยแต่หลักการสำคัญที่เอาเข้ามาไม่ใช่แค่ไป coaching เรื่องการขายปิดดีลแก้ปัญหานะแต่ว่าเอามาช่วยตรวจสอบติดตามนะครับแล้วก็เข้มงวดเรื่องของ system ภายในนั่นเองนะครับตัวเนี้ยมันก็จะทำให้ทีมของเซลล์เนี่ยทำงานได้อย่างเป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะครับมีคนนอกซึ่งคุณก็ดูค่าตัวตามตลาดเนาะตาม rate ที่ตั้งอาจจะสัก สี่ห้าหมื่นนะกำลังดีนะครับ ก็น่าจะมีหลายๆท่านเนี่ยที่ตรงสเปคส่งใบสมัครงานมานะครับคุณก็เขียนแบบพวกการประกาศเนี่ยให้เน้นไปเลยว่าตำแหน่ง sales manager นะครับคอยทำงานตรวจสอบระบบการขายกระบวนการขายเนี่ยใช้คำนี้เวลาคุณจะใส่ในเรซูเม่ใส่ในประกาศ job description นะครับจะได้คนตรงสเปคมาสัมภาษณ์เนาะก็จะได้ตัวแทนนะครับที่จะคอยมอนิเตอร์นะครับแล้วก็มาตบอะไรเซลล์เนี่ยซึ่งมอนิเตอร์ผมก็แนะนำอีกนิดนึงต้องทุกช่องทางเลยนะ โทรศัพท์คือเรื่องด่วนนะครับรีบอัปเดตด่วนเป็นคำสั่ง ไลน์ อย่างเงี้ยก็จะได้มีกลุ่ม ไลน์ ตั้งไว้ให้มันมีข้อความมี message นะครับอีเมลนะครับลูกน้องต้อง loop คุณนะครับทุกทุกเมลที่ไปหาลูกค้าทุกเมลนะย้ำนะต้อง loop ผ่านหน้าผ่านตาไอ้ผู้จัดการคนนี้แล้วก็เรานะครับแล้วก็เรื่อง CRM นะครับอัปเดตติดตามตลอดทุกวันนะครับผู้จัดการเนี่ยต้องเปิด CRM รอเลยว่าลูกน้องเนี่ยอัพอะไรมาบ้างก่อครบไหมรายละเอียดเป็นยังไงเผลอๆต้องถึงขั้นประจานเลยประจานในกลุ่มไลน์เนี่ยเออเฮ้ยแคปมาเนี่ยมึงมึงมึงไม่ได้ก่อนะมึงทำสิบี้มันตรงตอนประชุม sales sales meeting นะครับก็จะได้ตบตบเนี่ยผมบอกเลยว่าหนึ่งเดือนเนี่ยไม่เกินเดือนนึงเนี่ยเรียบร้อยครับเนียบเลยนิ่งเลยนะครับก็นี่คือหน้าที่หลักครับในการดึงคนนอกนะครับเข้ามาทำให้เซลล์เนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับเหมาะมากสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่กำลังสร้างทีมขายและอยากจะขยายทีมขายให้มากขึ้นนะครับก็คอนเทนต์นี้นะครับเกี่ยวกับ Sales Director Sales Management เลยนะครับถ้าสนใจเนี่ยเดือนหน้านะครับวันที่จะเป็น สิบแปด สิบเก้า ตุลาคมนะมีผู้สนใจเนี่ยทักมาละสนใจพอดีของเดือนนี้จะเต็มแล้วนะครับก็สนใจก็ทักมาได้ทุกช่องทางครับ อย่าลืมติดตามคอนเทนต์คุณนี่แหละเซลลานะครับทุกช่องทางนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับพบกับคอนเทนต์ดีๆได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ